โมโหเหลือเกิน
มึงจะกระทืบทำไมมึงก็ไม่ลงช้ำไงบ้า
มาทำหน้าบานเหมือนจานแบ เอาไงกันแน่สโน
ถึงแล้ว
เอาชายมาโชว์สโนก็มาชิด ถ้ากำลังทำผิดลืมผัว ไอ้ชายคนนี้ มันดีแค่ไหน
ดี
แล้วมัน
ดีแน่นอน
อะไรพูดอะไรฮะ
เขาดีกว่านำชัยทุกอย่างอะ
ตกกระป๋องนะมึงไง
ก็ไม่รู้สินะ
ไอ้แจ๊คเอ้ย
แต่เนี่ยมองนำชัยยังไงก็ไม่รู้มองพี่อาร์ตเลยน่ารักอะ
ใช่สิไอเรามันคนนานวันแล้วไง
ทำไม
เป็นไงล่ะพูดไม่ออกพูดไม่ออกเลยพูดไม่ออกเลย
ไอ้ชายคนนี้มันดีแค่ไหน
ตัวเองดูสิ
แล้วมันเป็นอะไร กับหล่อน
ไม่รู้สินะ
ฟังพี่เสียก่อนดวงเก้า หรือว่าใจของเจ้ามันลวง
โอ้ยหึงเว้ยหึงเว้ย
โอ้
มีอะไรบ้างนำชัย
ย กูเห็นจริงๆนะเนี่ย
ไม่แล้วพี่เราพี่น้องกัน
มาเลิมนำชัยบุญนาค เหเขา มาลาเข้าครัว
ไปแล้ว พี่แผน สู้เขา
ทนไม่ได้
ไอ้แผน ใจจอมเว้ย
ไอ้แผนจะงังจะงงนี่ใครเป็น
แม่
แฟนมองแฟนไม่
แจ๋วไอ้แผนแจ๋วเว้ย
พี่ อาร์ต
เฮ้ย
พี่อาร์ตจ๋า พี่อาร์ต
อย่าห้ามอย่าห้ามนะใจเย็นใจเย็น
พี่อาร์ตพี่อาร์ตจ๋า
จ๋า
พี่อาร์ตร้องได้ไงอะเสียงดีดีอะ
โอ้โห ผมปรี๊ดเลยปรี๊ดเลย
นี่ดูยังไงเสียงดีไอ้นี่สองเสียงเนี่ยเขาไม่ได้แล้วเนี่ย
จำไว้นะ
ไอ้สองเสียง
สู้เขาสู้เขา
ไอ้แผนต้องจะงังจะงงใครเป็นแฟนมองแฟนไหน
จำไว้นะ
เป็นคู่ของเขาแฟนเจ้าเป็นใคร เป็นคู่ของเขาแฟนเจ้าแฟนใคร ผมไม่ใช่ชายใจชั่ว เห็นเขามองจ้องทะมึง
ทำไม
นี่นำชัยมาหึงใช่ไหม
ไม่สนใจ
โอ้โห
น้องอาเพิ่งมาจะหึงข้าทำไม
มาลองใกล้ๆด้วยดิ
นี่เพิ่งมาจะหึงข้าทำไม ฟังปลาใสไทยสัวนี่ต้องฟังปลาใสไทยสัว ดูงานเลิกก่อยถอยดีกว่า
เอ้า
ไอ้แผนนักกา กลัวกลัว
ทำไมงั้นล่ะพี่แผน
แผนนี่ก็สู้นำชัยไม่ได้ถอยดีกว่า
บอกให้มันรู้บ้าง
ทำไม
น้องเห็น ยังไง ก็ใช่อย่างนั้น เราเป็นกิ๊กกันมาก่อน กิ๊กของเรา ช่างเรา ร้อนสนองแกล้งยกแกล้งยั่ว จับขาคว้าแขนที่แขนขา
โอ้ย โอ้ย โอ้โหกูแล้วโอ้โห โอ้โห ไปยังไงเนี่ย เฮ้ย
ปี
โอ้โห โอ้โหแล้วแหมเดี๋ยว
มีแรงปะฮะไอ้พระเอกไม่มีไส้น้ำชัยบุญนาค
ตอนนี้เราว่าไม่มีไส้
ทำไม
แล้วก่อนเนี้ยมารักเขาทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้สินะไม่รู้สิเขาจำไม่ได้อะ จับขามาแขนที่แทนขา ไม่มีปัญหาอย่าห่วง ที่แผนนั่นหรือคือผัวหลวง คนที่เคยควงนอนคู่ ไอ้ที่ยืนมอง
ทำไม
นักของใหม่ เก็บเป็นอะไรสำรอ
โอ้โห อะไรสำรอง
งที่แผน
ขวดใจลึกเยอะเลย
สิ ตัวจริงของน้องไม่มีบกพร่องพูดพลวงคืนนี้ที่ย่องผัวน้องไม่อยู่ จะเปิดประตู คอยตัว
โอ้โหใจเย็นใจเย็น โอ้โหหมดแล้วนะ ใช่นะสิ ใหม่ต้องดีกว่าเก่าอยู่แล้ว
อันแน่นอนอยู่แล้ว
เชียร์ใคร
อันนี้เยอะใช่ไหม
เชียร์ใครพูดให้ดีนะเชียร์ใคร เชียร์ใคร
ไอ้แผน
อะไร
หน้ามึงเนี่ย
ทำไม
เหมือนเป็นหนี้ธนาคารไงไม่รู้ มึงเอายังไงก็เอาเลยมึงไม่ต้องไปกลัวมัน
ผมก็จะมองสนมไม่กลัวมัน
ตอนแรก ถ้าฉันไอ้มนตรี
เฮ้ย
เชื่อคำแม่ที่สั่งสอนก็ยังดีแค่กว่า ที่จะมาเชื่อคนอย่างเธอเสนอ